วันนี้มีอีกหนึ่งข่าวดีนะคะ คุณผู้ชมจะเริ่มได้เห็นผู้ประกาศหน้าใหม่ของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทำหน้าที่ถ่ายทอดข่าวสารที่ฉับไวและมีคุณภาพ ร่วมกับทีมงานเดิมที่มีประสบการณ์ หลังจากการเฟ้นหาผู้สมัครจากทั่วประเทศ เหลือเพียง 21 คนที่มีความเพียบพร้อมทั้งความรู้ ความสามารถ และไหวพริบปฏิภาณค่ะ ซึ่งนี้ก็นับเป็นอีกก้าวสำคัญของกรมประชาสัมพันธ์ ในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กร เตรียมพร้อมเข้าสู่ยุคดิจิทัลทีวี และเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่มอบให้กับประชาชนชาวไทย ติดตามจากรายงานค่ะ ผู้ผ่านการคัดเลือกเป็นผู้ประกาศใหม่ของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทั้ง 21 คน เข้ารับการแสดงความยินดี และฟังโอวาทจากอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ หลังผ่านการทดสอบทักษะการประกาศข่าว และการสอบสัมภาษณ์จากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ยอมรับว่าโครงการเฟ้นหาผู้ประกาศหน้าใหม่ ถือเป็นหนึ่งในการดำเนินการตามแผนพัฒนาองค์กร เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนชาวไทย โดยเชื่อมั่นว่าว่าที่ผู้ประกาศใหม่ทุกคนจะเป็นกำลังเสริมที่สำคัญสำหรับการพัฒนาการนำเสนอข่าวสารของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ซึ่งถือเป็นพันธกิจสำคัญขององค์กร
ในโอกาสที่จะขึ้นปีใหม่นะครับ เราได้มีการวางแผนในการพัฒนาองค์กรในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้เราได้มีการคัดเลือกผู้ประกาศหน้าใหม่ ขึ้นนะครับ เพื่อจะเสริมทีมเสริมทัพของ NBT ให้มีความเข้มแข็ง ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ เราได้มีการเปิดรับสมัครผู้ประกาศนะครับ มีผู้มาสมัครเยอะแยะมากนะครับ เป็นร้อยคนนะครับ ก็คัดเลือกมาสุดท้ายเหลือ 21 ท่าน ทั้งหนุ่มและสาว หนุ่มสาวเหล่านี้ครับก็จะเป็นกำลังหลักรุ่นใหม่ เป็นคลื่นลูกใหม่ ที่จะเข้ามาทำรายการร่วมกับทีมเดิมๆเก่าๆที่ทำอยู่ที่มีประสบการณ์มากๆ
ขณะที่ว่าที่ผู้ประกาศใหม่ต่างรู้สึกดีใจที่จะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกรมประชาสัมพันธ์ ในการเผยแพร่ข่าวสารสู่สังคม พร้อมทั้งฝากให้ประชาชนติดตามรับชมผลงานต่อไป
ก็ต้องขอบคุณกับท่านผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านด้วยนะฮะแล้วก็มีโอกาสของกรมประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็มีของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยที่เปิดรับสมัครผู้ประกาศข่าวหน้าใหม่นะฮะให้โอกาสเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาทำงานในสื่อสารมวลชนครับผมต้องฝากผู้ประกาศหน้าใหม่ทุก ๆ ท่านนะครับผมที่จะเข้ามาทำงานในวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยแห่งนี้นะฮะให้ทุกๆคนเนี่ยติดตามชมกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น breaking news นะฮะข่าวเที่ยงข่าวเช้าข่าวค่ำนะครับผมติดตามชมและให้กำลังใจกับผู้ประกาศข่าวหน้าใหม่กันได้นะครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าภูมิใจค่ะที่ได้รับคัดเลือกมาเป็นผู้ประกาศข่าวหน้าใหม่กับทางช่อง 11 หรือว่าทางช่อง NBT นะคะก็ให้ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกาศหน้าใหม่ทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาเป็นผู้ประกาศที่ NBT ค่ะ แล้วก็อยากจะ ฝากให้ทุกท่านนะคะ ช่วยกันดู NBT เยอะๆนะคะ เพราะว่าเป็นช่องที่มีคุณภาพค่ะ สามารถดึงดูดคุณผู้ชมได้อย่างแน่นอน เพราะว่ามีสาระเนื้อหามากมายเลยทีเดียวค่ะ
ไม่เพียงเท่านั้น กรมประชาสัมพันธ์ โดยสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ยังเร่งเตรียมความพร้อมการออกอากาศ ในระบบดิจิทัลทีวีอย่างเต็มรูปแบบโดยเร็วที่สุด เพื่ออำนวยความสะดวกในการรับชมให้กับประชาชน